กรณีไปขอกู้ยืมเงินเจ้าหนี้แต่โดนเจ้าหนี้บังคับให้ทำสัญญาขายที่ดินให้เจ้าหนี้ไว้ก่อนแล้วถึงมาทำสัญญาขายคืนให้แก่เราเพื่อเป็นการบังคับเรื่องกู้ยืมเงินตรงนี้ถามว่าต้องทำยังไงถึงจะฟ้องเพิกถอนเอาที่ดินคืนได้ ในเรื่องของการกู้ยืมเงินปกติเวลาไปขอกู้เขาเจ้าหนี้ให้ทำอะไรเราก็ทำให้เขาซะหมดปัญหาจึงเกิดว่าเวลาเจ้าหนี้เขามีการบังคับตามสิทธิ์เขาฟ้องขับไล่ตามสัญญามาบอกเฮ้ยต้องทำยังไงถึงจะได้ที่ดินคืนและกรณีแบบนี้ถ้าอยากจะสู้คดีต้องเตรียมหลักฐานสู้ยังไงมันถึงจะชนะคดีและวิธีการเริ่มมันต้องเตรียมตัวยังไง ในเรื่องของการกู้ยืมเงินนะฮะโดยปกติถ้ามีการไปกู้เขาก็ต้องทำสัญญากู้ยืมเงินแต่กรณีว่ามีการมาทำสัญญาซื้อขายที่ดินของเราแล้วโอนไปให้เจ้าหนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นจึงมีการให้เราทำสัญญาซื้อขายคืนเหล่านี้ภาษากฎหมายถ้ามองตามกฎหมายจะถือว่าเป็นนิติกรรมประเภทนิติกรรมอำพรางนิติกรรมเจตนาที่แท้จริงเขาเรียกนิติกรรมอำพรางผลทางกฎหมายจะถือว่าตกเป็นโมฆะตามมาตรา155นะครับประมวลแพ่งและพาณิชย์155การแสดงเจตนาลวงโดยสมรู้กับคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งท่านว่าตกเป็นโมฆะแต่จะยกขึ้นต่อสู้บุคคลภายนอกผู้กระทำการโดยสุจริตและต้องเสียหายจากการแสดงเจตนาลวงนั้นไม่ได้ วรรคสองถ้าการแสดงเจตนาลวงตามวรรคหนึ่งทำขึ้นเพื่ออำพรางนิติกรรมอื่นให้นำบทบัญญัติของกฎหมายอันเกี่ยวกับนิติกรรมที่ถูกอำพรางมาใช้บังคับ นั่นก็คือกรณีว่ามีการไปกู้ยืมเงินแต่โดนทำนิติกรรมการซื้อขายที่ดินนะครับโอนไปให้เจ้าหนี้แล้วถึงให้เราผ่อนชำระและมีการทำสัญญาขายคืนเราเหล่านี้ถือว่าเป็นนิติกรรมซ้อนนิติกรรมปกปิดนิติกรรมที่แท้จริงคือกู้ยืมเงินดังนั้นนิติกรรมประเภทนี้จึงจะตกเป็นโมฆะนะฮะไม่สามารถที่จะบังคับได้คือเสียเปล่ามาแต่ต้นแต่ทั้งนี้นะฮะกฎหมายก็ยังถือว่าไปบังคับบุคคลภายนอกสุจริตเสียค่าตอบแทนไม่ได้ถ้ากรณีเจ้าหนี้เอาไปขายต่อตรงนี้แหละมันจะเกิดปัญหาว่าเราไม่สามารถฟ้องเพิกถอนเอากลับคืนมาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะโดยปกติการที่ว่าเรามีการจดทะเบียนโอนขายให้เจ้าหนี้ไปก่อนนิติกรรมการโอนขายตรงนี้จะตกเป็นโมฆะเสียเปล่านั่นก็คือก็ต้องไปบังคับในเรื่องของการกู้ยืมเงินนะซึ่งตรงนี้เมื่อเจ้าหนี้มีการฟ้องขับไล่เรามากรรมสิทธิ์ในที่ดินถ้าเพิกถอนในเรื่องของการโอนขายที่ตกเป็นโมฆะจะถือว่าที่ดินยังเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเราสามารถยื่นฟ้องต่อสู้ได้ว่าเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ฟ้องขับไล่เนื่องจากสัญญาซื้อขายที่เป็นชื่อเจ้าหนี้เป็นนิติกรรมอำพรางตกเป็นโมฆะความจริงเป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินนะครับไม่สามารถที่จะฟ้องขับไล่เราได้ขอให้ศาลยกฟ้อง ในกรณีแบบนี้นะฮะโดยปกติเมื่อมีการพิจารณาคดีก็จะถือว่ากรรมสิทธิ์ในที่ดินเป็นของเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าวรรคสองบอกว่าถ้ามีการอำพรางให้นำบทบัญญัติของกฎหมายอันเกี่ยวกับนิติกรรมที่ถูกอำพรางมาบังคับ นั่นคือเรื่องการกู้ยืมเงินเกินกว่า 2,000 บาทถ้ามีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อเราก็ต้องถือว่าเจ้าหนี้มีหลักฐานในการฟ้องเรียกเงินคืนนั่นก็คือเราฟ้องเพิกถอนนิติกรรมขายให้เจ้าหนี้ได้แต่เจ้าหนี้ก็ใช้สัญญาตัวนี้ฟ้องเรียกเงินจากเราได้แต่ที่ดินยังเป็นของเรานะฮะเจ้าหนี้ก็สามารถนำคำพิพากษามายึดที่ของเราไปขายใช้หนี้ได้ ชักงง <laughs> ชักงงก็คือที่ดินเป็นของเรานะเขาก็ฟ้องกู้ยืมธรรมดาในขณะเดียวกันเราก็ฟ้องทำลายการขายที่เป็นชื่อของเจ้าหนี้ออกไปซะแต่เขาก็จะฟ้องเรื่องกู้ยืมนั่นแหละเข้าใจง่ายๆนะฮะและทีนี้หลักฐานต้องเตรียมอะไรบ้างในการที่เราจะสู้ให้ชนะคดี การสู้ให้ชนะคดีคุณก็ต้องดูว่าคุณไปกู้ยืมเงินกันจริงๆไหมหลักฐานในแชทในไลน์ที่มีการขอกู้ยืมเงินกันนะครับว่ามีการกู้กันจริงหลักฐานการส่งต้นส่งดอกดอกเบี้ยคิดดอกเบี้ยกันยังไงส่งเป็นงวดยังไงตรงนี้ศาลก็จะมองแล้วเป็นเรื่องกู้ยืมเงินถ้ามีการทวงดอกทวงต้นกันอยู่ สุดท้ายในส่วนของการที่มีพยานบุคคลมายืนยันว่ามีการกู้กันจริงมีการ ทวงหนี้มีการไปขอกู้แต่แรกก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่นำมาประกอบและที่สำคัญคือในการใช้ประโยชน์ที่ดินเรายังใช้เสมือนหนึ่งเราเป็นเจ้าของนะครับไม่มีการขายจริงย้ายออกจริงเหมือนกับการซื้อขายที่ดินทั่วไปเหล่านี้ศาลจะนำมาพิจารณาประกอบว่าตกลงคุณขายกันจริงๆหรือแค่เอาไปกู้ยืมเงินศาลจะดูยิ่งในแชทใน LINE ใน Facebook ในอะไรก็แล้วแต่เหล่านี้ถ้ามีข้อความโต้ตอบกับเจ้าหนี้ว่ามีการกู้เงินกันจริงทวงต้นทวงดอกจ่ายดอกตัดดอกเหล่านี้ศาลรับฟังได้ทั้งหมดเลยว่าคุณเป็นเรื่องการกู้ยืมเงินแต่แค่ทำนิติกรรมซื้อขายปกปิดไว้เหล่านี้ฟ้องเพิกถอนได้ทันที ในเรื่องนี้ก็มีฎีกากำหนดไว้ด้วยนะครับเป็นฎีกาที่ 1335/2561 โจทก์และจำเลยมีเจตนาทำสัญญากู้ยืมเงินกันมาแต่แรกแต่มิได้มีเจตนาทำสัญญาซื้อขายที่ดินกันจริงสัญญาขายที่ดินจึงตกเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 155 วรรค 1และเป็นนิติกรรมอำพรางการกู้ยืมเงินที่จำเลยกู้ยืมเงินโจทก์ โดยให้ที่ดินแก่โจทก์ยึดถือไว้เป็นประกันและถือได้ว่าสัญญาขายที่ดินเป็นนิติกรรมการกู้ยืมเงินที่ทำเป็นลายลักษณ์อักษรระหว่างโจทก์กับจำเลยและถูกอำพรางไว้ต้องบังคับตามสัญญากู้ยืมเงินซึ่งเป็นนิติกรรมที่ถูกอำพรางไว้ตามมาตรา 155 วรรค 2เมื่อสัญญาขายที่ดินพิพาทตกเป็นโมฆะจึงต้องเพิกถอนเป็นผลให้ที่ดินพิพาทยังเป็นของจำเลยโจทก์ไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องขับไล่จำเลยได้เห็นไหมนะฮะเมื่อถูกเพิกถอนไปที่ดินยังเป็นของเราหรือถ้าเขายังไม่ฟ้องขับไล่มาเราฟ้องเพิกถอนขอคืนได้เลยนะฮะแต่ทั้งนี้เขาก็จะฟ้องแย้งกลับมาว่าขอให้เราจ่ายเงินพูดง่ายๆว่าได้ที่ดินคืนแต่นี่คุณยังต้องจ่ายให้เขา ดังนั้นต่อไปเวลาไปกู้ยืมเงินเจ้าหนี้นะฮะการพูดคุยการเจรจาสนทนาพยายามทำหลักฐานไว้เวลาเจ้าหนี้เขามาอ้างจะเอาสัญญาที่เราไปทำกับเขาบังคับเราเหล่านี้มันจะได้มีหลักฐานในการต่อสู้คดีได้ต่อไปนะฮะระวังนิดนึง